โอ้ยครับ
อ่ะพี่นนท์ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รับรางวัลอะไรเอ่ยวันนี้
ขอบคุณมากครับ ครับเป็นรางวัล Hottest นะครับ Hottest Song Award ครับ เป็นเพลงยอดนิยมครับ
โอ้
อื้อหือ
กับกับเพลงอะไรคะเพลงยอดนิยม
นี่ทำงานโฆษณากันมาก่อนปะเนี่ย
เพลงยอดนิยมเพลงอะไรคะ
เพลงจำนนครับ ก็เป็นเพลงแรกในชีวิตที่มีชื่อตัวเองลงไปในชื่อเพลงด้วยอะไรเงี้ยใช่
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของเรารางวัลนี้
เออมันมีคุณค่าแหละครับ ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เราได้รับเอ่อรางวัลที่เกี่ยวกับชิ้นงาน เพราะว่าเราก็จะได้มีโอกาสพูดในเรื่องของเอ่อการทำงานเบื้องหลังที่มันออกมาอะไรเงี้ยคือชิ้นงานมันน่าสนใจมาก
เป็นไงบ้างคะเราเราได้รับรางวัลมากขึ้นความกดดันเรามากขึ้นไหมคะพี่นนท์
อ๋อไม่มองเรื่องความกดดันครับก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคือคือเต็มที่เหมือนเดิมแต่ว่าถามว่าพอได้รับรางวัลบ่อยๆเป็นยังไงสำหรับผมอะคือผมดีใจทุกครั้งยังคงแบบดีใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบวัสดุชิ้นหนึ่งที่ทำมาแต่มันก็ไม่ใช่วัสดุที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนอ่ะ
อืม
มันให้ใครสักคนให้งานชิ้นหนึ่งสักงานหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแน่ๆกับทั้งผมกับทีมงานเบื้องหลังที่ทำอาชีพนี้แล้วสามารถเลี้ยงดูแลคนของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
จะมาแบบแต่ละเพลงนี่มันชื่นใจ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แอมอัจฉริยาเลยครับ คือผมไม่ไม่มีความมั่นใจในการเอาชื่อตัวเองไปเป็นชื่อเพลงอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าพี่แอมมาพูดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็พี่แอมเชื่อมั่นกับมันมาก ตัวผมก็รู้สึกว่า เอ้ย อยากลองสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย จากที่ตอนแรกเราคุยกันเล่นๆอะไรเงี้ย เออนนทนนท์มีเพลงจำนนสักเพลงไหมแบบอยากให้จำนนได้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เลยว่า เอ๊ะมันจะแปลกๆหรือเปล่า มันจะ cringe หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่า ก็อย่างวันนี้ที่เรามารับรางวัลเนี่ย ตอนนี้เพลงอ่ะเพิ่งปล่อยไปเนาะ ก็ยังไม่นานมากอ่ะ ก็แตะเข้าไปที่ สี่สิบ ล้านวิวครับ วันนี้เลย ซึ่งซึ่งก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับ ทั้งคนฟังคนดูทุกคนเลยที่ดูทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ Music Streaming อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับ ดีใจครับ ทีมงานทุกคนตั้งใจมากจริงๆ
นี่คืออวดหรือเปล่า เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อย สี่สิบ ล้านวิว
โอ้นะครับ
อาจจะ
เพราะว่า
ยอมรับยอมรับเลยยอมรับเลย
เพราะว่าชีวิตไม่ได้มีอะไรให้อวดมากมาย ใช่เพราะชีวิตผมก็อยู่ปกติครับ แต่แต่ว่า
แต่ จริงๆนนท์น่าจะชินนะคะ เพราะว่าจริงๆเพลงคุณก็คือแบบ
ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ผมว่า ก็อย่างที่บอกไปแหละว่ารางวัลมันก็เป็นสิ่งที่มันก็เป็นแท่งพลาสติกเนาะหรือเป็นแท่งแก้วหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะ
อืม
มันให้ใครสักคนคนสักกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วอย่างในฝั่งของเพลงครับปีหนึ่งเรามีเพลงออกมาแบบเป็นพันๆเพลง มากสุดนี่คือ ห้าพัน เพลงต่อปีอะไรเงี้ยเราติดแค่นอมินีนี่มันก็เป็นตัวตัวอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าแล้วอะแล้วการได้รับรางวัลมาเป็นรูปลักษณ์อักษรขนาดนี้เป็นหลักฐานขนาดนี้มันก็ผมว่าทีมงานทุกคนอ่ะเวลาเห็นรางวัลอ่ะเขาก็น่าจะชื่นใจนะก็อยากอยากให้คนเบื้องหลังทุกคนมีกำลังใจกับการผลิตชิ้นงานอะไรเงี้ย
แต่หมายถึงว่าเพลงคุณก็ คือแบบว่าเป็นเพลงฮิตที่แบบว่า
โอ้ยไม่หรอกเพลงเพลงดีก็เรื่องนึงแต่เพลงดีไม่มีคนฟังก็เยอะเพราะนั้นเราแค่โชคดีที่แบบว่าเพลงเรามีคนฟังก็ต้องขอบคุณคนฟังแหละครับเพราะว่าเออเขาก็มีโอกาสที่จะเลือกเพลงได้เยอะมากในยุคทุกวันนี้คนสามารถเลือกเพลงที่ตัวเองอยากฟังได้มันไม่มีอินดี้หรือ
โอ้ยสิบล้านวิว
genre ที่มันชัดเจนอ่ะทุกคนแค่อยากฟังสิ่งที่ตัวเองอยากฟังการที่เราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนอยากฟังอ่ะโดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเป็นเป็นล้านสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วครับใช่
แต่ว่าหลายคนก็คือเหมือนแบบว่า พอนนท์ปล่อยเพลงมา ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเพลงมึงต้องเป็นเพลงฮิตต้องเป็นเพลงดังอะไรอย่าง
ครับ อ่า อ่าไม่หรอกครับ
ในฐา ในฐานะของการเป็นศิลปิน
อยากให้มองว่ามันต้องเป็นเพลงดี เพราะเราทำงานกันแบบไม่ช่วยเลย เราทำงานกันแบบแม้แต่ไอเดียมันเกิดในระยะเวลาที่มันเหลือน้อยอะเราก็เราก็ไม่ช่วยเราก็ไม่สุกเอาเผากิน เพราะเรารู้สึกว่าสี่นาทีที่ได้ฟังต้องเป็นสี่นาทีที่คนคนฟังเสียเวลามาแล้วรู้สึกว่าได้ฟังอะไรที่คุ้มค่ากับกับหูเขากับความรู้สึกเขากับสิ่งที่เขานึกถึงเวลาที่ฟังเพลงใดสักเพลงหนึ่งของเรา
แต่คือถ้าใครจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตก็
โอ้ยไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ ไม่มีเจ้าพ่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีดูดดวงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีไม่มีศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น หลักๆก็คือแค่แค่เชื่อมั่นในคนทำงานน่ะ ผมเชื่อแค่นั้นเลยใช่
พี่นนท์พี่นนท์เป็นไอดอลของใครหลายคน
ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ร่วมโต๊ะกับคนที่แบบเคยบอกชอบเราทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้ว เราก็ประหม่าครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยชอบตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกแต่ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากคือส่วนในการได้มาเจออย่างนี้คือการได้มาเจอคนในวงการบันเทิงหลาย ๆ ชิ้นงานเนาะหลาย ๆ สาขาที่ไม่ใช่แค่ฝั่งดนตรีอะแต่ว่าเป็นฝั่งของการแสดงหรือเบื้องหลังด้านอื่นๆ หรือว่าด้านของ content creator อะไรเงี้ยเจอพี่เหว่งพี่เต๋อเจออะไรเงี้ยได้มันได้ เอ่อเปิดกว้างอัปเดตกันอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่าคือแบบคุณเป็นไอดอลของหลายคนมากเลยนะอย่างวันงานวันนี้ก็น่าจะอึ้งกันมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ก็ไม่รู้จะยังไงก็กดดันนะฮะก็ แต่ก็แต่ก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ
แต่แต่คุณน่าจะชินนะที่แบบเออเวลาแบบ
ก็ไม่มันแปลกๆอะเนาะมันมันแปลกๆเหมือนกันเออเขาชอบเราแต่เราก็รู้สึกขอบคุณนะ แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตเราอยากดำเนินอย่างนี้แหละ ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไร ไม่ได้อยากแบบว่า เอออยากดีขึ้นเพื่อให้เขาชอบอะไรเงี้ยเราเพราะเราชอบตัวเองอยู่แล้วนะตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้คอนเสิร์ตเยอะมากพี่นนท์
ก็ balance ขึ้นเยอะครับ เพราะว่าก็ต้องมีในส่วนของการแบบอยู่กับครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยผมทำงานมาหนักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่านะนะณปัจจุบันตอนนี้คือ เรายังคงทำงานตอนนี้ก็คือคนฟังเท่านั้นเลย คนฟังเท่านั้นเลยเพราะลำพังตัวผมเนี่ย แค่ได้ทำเพลงเนี่ยผมก็มีความสุขแล้ว แต่การได้ออกไปเล่นนี่คือการได้ไปเจอคนดูคนฟังจริง ๆ ว่าคนฟังเราเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ได้ยินเขาร้องเพลงเรากลับมา มันมันดีมากครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานทุกวันนี้ก็คือ balance มันให้ดีทั้งในเรื่องของชีวิตแล้วก็การทำงาน
มีเวลาพักผ่อนไปทงไปเที่ยวนะพี่นนท์เนาะ
มีครับ แต่ว่าก็ในส่วนของชิ้นงานก็จะมาทำเบื้องหลังมากขึ้น มาแบบว่าดูในส่วนอื่นๆ ลงมือเข้าไปทำเองมากขึ้นไปอีก แล้วก็ใส่ใจกับมันมากขึ้นนะครับ ในทุกๆชิ้นงานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบปีหนึ่งทัวร์แบบห้าร้อยแปดร้อยงานเหมือนเหมือนปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
เราเรามีหมด passion บ้างไหมพี่นนท์แบบ
ฮะ
หมด passion แล้วเราอยู่ยังไง
ผม passion ดนตรีผมมีตลอดเลย คือหลายๆคนเข้าใจว่าตอนที่เราแบบเราเราจะเบรกงานไปเข้าใจว่าเราหมด passion คือเราไม่ได้หมดเลยอะเรายังมี passion การทำงานเพียงแต่เราเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะไป balance ชีวิตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันมี passion มากๆเราก็จะทำสิ่งนั้นมากๆเหมือนคนชอบกินอะไรมากก็จะ
เป็นแรงผลักดัน
กินเจ็ดวันใช่ไหมซึ่งจริงๆมันมันไม่ใช่อะการทำน้อยลงไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ แค่แบบบางทีมันมีหลายๆสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำตัวผมก็โตขึ้นแหละครับเราเจอพี่ๆสื่อมาตั้งแต่ผมสิบห้า สิบหกเงี้ยตอนนี้ก็
แก่แล้ววะ
ใช่ตอนนี้ก็ยี่นนยี่สิบแปดแล้วนะอุ้ย
อ่ะ
นนท์ไม่แก่แต่พี่แกแก่ขึ้น
สิบสองปีนี่นนเจอใช่ไหมตั้งแต่เด็กเลย
เราไม่ถูกกัน
ตั้งแต่นนเด็กกันเลยแล้วเพราะนั้นก็ เรียกได้ว่ามันมันก็โมเมนตัมของชีวิตมันมันเปลี่ยนครับมันเปลี่ยนแล้วก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือการที่แฟนๆโตไปกับเราอ่ะ ใช่ไม่ต้องนับนิ้ว เธอนับไปเธอก็รู้สึกแย่เธอจะนับทำไม
นนท์อยากจะบอกอะไรกับแฟนเพลงบ้างคะ
ก็ขอบคุณมากแหละครับคือมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่ทั่วไปมากนะแต่ว่ามันไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณเพราะว่าคนเราทำดีบางทีร้อยหนเขาไม่ชอบก็มีเยอะเราเราทำดีที่สุดตอนนี้แล้วเออเขาชอบเราอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ดีมากแล้วเขาไม่ได้ชอบแป๊บๆกันด้วยนะคือผมอยู่มาสิบสองปีอย่างเงี้ยบางคนยังได้เห็นตั้งแต่วันแรกเลยครับแต่เพียงแต่วันนี้เขาแบบมีลูกแล้ววันนี้เขาแบบ เรียนจบแล้วแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยหรือหรือบางคนแบบเพิ่งได้มีโอกาสมาเจอกันน้องเพิ่งแบบเริ่มเรียนมหาลัยหรือเริ่มเข้ามหาลัยแล้วเพิ่งจะได้มาเจอเราตาม festival หรือคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราเลยก็รู้สึกว่าระหว่างทางมันมันสำคัญอะไรเงี้ยจากจากที่ตอนเด็กรู้สึกว่าเราต้องทำเพลงทำเพลงทุกวันนี้จะต้องมานั่งนึกว่ามีเวลาเล่นแค่สี่สิบนาทีอะเราต้องตัดเพลงไหนออกอะไรเงี้ยมันมันก็ไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับที่เติบโตไปด้วยกันแล้วก็เอ่อณณปัจจุบันตอนนี้คือก็ยังคงทำงานตรงนี้แหละเหมือนเดิมแล้วก็ยึดแฟนๆเป็นหลักแล้วกันในการทำงาน
แต่แฟมอ่ะเป็นด้อมที่ทุกคนชมว่าถึงความแบบน่ารักอะไรอย่าง
อ๋อขอบคุณมากเลยครับพวกเขาน่ารักกันอยู่แล้ว พวกเขาดูดูแลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ะ อ่ะ
โอเคแบบไม่ทักทายเลย
อินเสิร์ตถ่ายรูปเลย